สวัสดีครับผมนายไพรัตน์ โภคบูรณ์ครับเป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการครับประจำอยู่ที่เทศบาลตำบลบ่อวันนี้ได้รับเกียรติจากนะครับสสสให้มาเป็นที่ปรึกษาเรื่องของการปลูกข้าวอินทรีย์ให้กับกลุ่มเกษตรกรตำบลบ่อที่ได้ทำนานะครับคือกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์วิถีบ่อนะครับ ตอนนี้นะครับของเราเองได้รับการคัดเลือกนะครับจากสสสเป็นปีที่สองแล้วที่ให้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาข้าวอินทรีย์นะครับซึ่งที่ได้รับการคัดเลือกนั้นเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ย เป็นพื้นที่ลักษณะพิเศษคือเป็นสองน้ำหรือที่เรียกกันว่า น้ำกร่อยนะครับเพราะนั้นการปลูกข้าวนะครับ ในน้ำกร่อยเนี่ยจะจะทำให้ข้าวมีคุณสมบัติพิเศษคือเวลานำไปหุงรับประทานเนี่ยจะมีความหอมและก็นุ่มนะครับมากเป็นพิเศษมากกว่าพื้นที่ที่ปลูกข้าวด้วยน้ำปกตินะครับ ครับแล้วยิ่งถ้าได้พันธุ์ข้าวนะครับที่มีคุณภาพนะครับก็จะทำให้นะคุณภาพข้าวเนี่ยได้รับการส่งเสริมแล้วก็ชูให้เด่นยิ่งขึ้นนะครับซึ่งพันธุ์ข้าวที่เราใช้ปลูกนะครับ เราใช้พันธุ์ข้าวกขหนึ่งศูนย์ห้านะครับส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคือพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่เป็นความต้องการของตลาดอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับพื้นที่ที่เราใช้ปลูกนะครับมันก็จะมีพื้นที่เดิมที่ทำในปีแรกจะมีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไร่แต่ในปัจจุบันนะฮะเราก็ได้ชักชวนนะครับกลุ่มเพื่อนร่วมอาชีพนะครับชาวนาเนี่ยเข้ามาทำเพิ่มอีกเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามไร่นะครับ ซึ่งทำให้เรามีพื้นที่ปลูกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ของเราเองเนี่ยครับปี นี้นะครับ เราได้รับนะฮะ Organic Thailand ด้วยนะครับเนื่องจากนะครับ เราได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับกระบวนการเนี่ยมาละร่วมระยะเวลาตั้งแต่ก่อนได้รับโครงการเนี่ยมาสามปีแล้วนะครับ โดยกระบวนการเนี้ยเราได้ ทำการนะครับสมัครเข้าไปนะครับ ขอรับใบรับรอง Organic Thailand นะครับกับกรมการข้าวนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากกรมการข้าวแล้วก็ของทางเกษตรอำเภอและเกษตรจังหวัดของจันทบุรีนะครับโดยให้เข้ามา ให้ความรู้นะครับกับกลุ่มเกษตรกรแล้วก็กระบวนการนะครับในเรื่องของการขอใบรับรองเช่นเรื่องของการตรวจแปลงนา เรื่องของการปรับเปลี่ยนมาใช้จากเคมีเป็น สารชีวภาพชีวพันธุ์แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับอย่างถูกขั้นตอนนะครับ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการ ผลิตนะครับแล้วก็จนถึงการจำหน่ายนะครับอย่างอย่างถูกวิธีครับแล้วก็ทำให้ ได้รับ Organic Thailand จนในปัจจุบันนะครับ ซึ่งผลการผลิตนะครับของแต่ละปีนะครับที่เราทำมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบตันนะครับ ทั้งหมดนะครับทีนี้มันก็เป็นผลว่าทำให้ปริมาณเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับทีนี้ตลาดยังต้องการข้าวพวกนี้มากอยู่นะครับซึ่งเราก็คงจะต้องขยายต่อไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังได้ทำการต่อยอดลงไปยังสถานศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมฮะที่อยู่ในพื้นที่นะครับ โดยการที่ว่านำองค์ความรู้พวกนี้เข้าไปนำเสนอให้กับ กรรมการสถานศึกษา โดย นำหลักสูตรที่เราทำขึ้นมานะครับเป็นของกลุ่มเนี่ยเข้าไปพูดคุย แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ จากโรงเรียนบ่อวิทยาคารต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยได้รับการบรรจุเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนและเรื่องของการปลูกข้าวให้กับนักเรียนนะครับ โดยใช้วิธีการผลิตข้าวอินทรีย์ที่เกิดจากกระบวนการของกลุ่มเราที่ได้ดำเนินการมานะครับ ส่วนปัญหาอุปสรรคนะครับที่เราทำมานะครับ ปัญหาของเราก็หนึ่งก็คือเรื่องของภัยไอ้ศัตรูทางธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะเรื่องของนกของบ้านเราเนี่ยนกค่อนข้างจะเยอะนะครับ พอเวลาข้าวของเราเนี่ยด้วยที่ว่าเป็นข้าวอินทรีย์ เวลาสุกมันจะมีความหอม นกอ่ะเขาจะเป็นสัตว์ที่รู้เนาะเวลาเสร็จแล้วเขาก็จะลงมากินนาเราเนี่ยนาไหนสุกกินก่อนเลยครับ มาดูดน้ำดูดข้าวเนี่ยก็เป็นปัญหาของเกษตรกรก็ต้องไล่นกไล่อะไรกันไปนะครับ ก็ทำให้ผลผลิตเสียหายพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งพื้นที่นาบางส่วนของเราเนี่ยครับของสมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยเป็นพื้นที่เช่า เพราะฉะนั้นพอเป็นพื้นที่เช่าเนี่ย ความแน่นอนในการทำนาเนี่ยก็ไม่มีไม่ทราบว่าเมื่อไรที่เจ้าของพื้นที่เขาจะเอาที่คืน ซึ่งปัจจุบันเราก็พบว่าก็มีถูกเรียกคืนไปบางส่วนแล้วนะครับ จนทำให้เหลือพื้นที่ทั้งหมดที่ได้รับการรับรองเป็น Organic Thailand เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดไร่นะครับ ส่วนที่เหลือที่เรากำลังทำการ ขอให้ได้รับออร์แกนิกต่อนะครับ ก็กำลังทำการปรับปรุงต่อนะครับ เพื่อที่จะให้ได้รับต่อนะครับ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางของสสสนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับ แล้วก็ทีม งานวิชาการนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเทศบาลนะครับ โรงเรียนแล้วก็เกษตรอำเภอนะครับ พัฒนา ชุมชนนะครับ แล้วก็ทั้งส่วนของกรมพัฒน์นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะกรมการข้าวนะครับ ที่ให้รับการสนับสนุนกับเรามาจนเราประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ผมนายโกวิท วหารวัน ประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีบ่อ ผมอยากจะมาคุยเรื่อง การทำแปลงข้าวปลอดสารเคมี ขั้นตอนก็คือมันไม่ได้ยุ่งยากครับ คือที่ผมทำผ่านมา คือก็มีขั้นตอนว่า เริ่มขั้นแรกแล้วก็ นำเมล็ด ปุ๋ยพืชสดมาหว่านจากกรมพัฒน์ที่เขาให้เรามา แล้วก็ขั้นตอนต่อมาแล้วก็ ไถกบ คือเหมือนไถดะ แต่แต่ก่อนจะไถดะก็คือผมผมจะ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 ทำไอ้ตัวนี้ด้วยนะทำคือทำปุ๋ย ใช้ มูล มูลสัตว์ ผสมกับน้ำหมัก ผสมกับแกบดำแล้วก็ผสมกับ ฟางข้าวใบไม้ ที่เราหาได้ในชุมชนของเราอะแล้วเราก็ไถกบแล้วเราก็มาไถแปรหว่านข้าวในช่วงที่เราปฏิบัติมาคือข้าวปลอดสารของเราที่เราเราทำมาโดยไม่ใช้แตะต้องเคมีเลยคือก็คือ เรา จะใช้น้ำหมักเติมด้วยแล้วก็ปุ๋ยที่เราทำมาเติมอีกด้วยจนจนจบฤดูกาลผลิต โดยเราจะไม่แตะต้องเคมีเลย ตอนแรกก็ถามว่าทำใจได้ไหมก็ทำใจไม่ค่อยได้นะ แต่พอมามาแล้วก็เราก็ทำใจได้เมื่อใจเรารักใจเรามุ่งมั่นว่าเราอยากจะเดินด้วยตัวนี้ให้มันตลอด จนว่า ปีนี้เราก็ประสบความสำเร็จแล้วได้ Organic Thailand เราคือว่าถ้าถ้าคนใจรักใจชอบนี่ก็ คงจะไม่เปลี่ยนนะทำจนกระทั่งทำไม่ไหวอะผมอะผมคิดผมผมแบบนี้ ทำไปแล้วคิดว่ามันปลอดภัย เราไม่ต้องไปสัมผัสกับสารเคมี และข้าวที่เราบริโภคเราก็ไม่มีสารเคมีเพราะเราทำเองกินเองเราก็ต้องเชื่อใจตัวเราเองเรามั่นใจ พูดถึงผลผลิตของ ของกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีบ่อเจ็ดสิบตัน ที่เราทำผ่านมา คือส่วนหนึ่งของผลผลิตที่เรา ทำได้เจ็ดสิบตันของปีที่แล้ว เราเอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์ไว้ ทำต่อปีต่อไปหนึ่งส่วน แล้วก็นำไว้บริโภคเองอีกหนึ่งส่วน แล้วก็นำไปจำหน่าย อีกหนึ่งส่วนโดยการนำไปสีกับโรงสีชุมชนพลังงานแสงอาทิตย์ของกลุ่มโดยบรรจุในถุงสูญญากาศถุงละหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็ใส่ถุงรัดยางถุงละหนึ่งกิโลกรัม กลุ่มของเรามีทั้งกลุ่มลูกค้าในเพื่อนบ้านและก็ต่างจังหวัดแล้วก็ของชำร่วยในงานพิธีต่างๆข้าวของเราในปัจจุบันเป็นที่ต้องการของตลาดทานแล้วปลอดภัยแก่ผู้ผลิตและผู้บริโภคผมอยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีสุดท้ายนี้ ผมขอเชิญชวนชาวจันทร์ กินข้าวที่ปลูกด้วยคนจันทร์ ข้าวปลอดสารอาหารปลอดภัยของคนจันทร์ขอเชิญมา สั่งจองสั่งซื้อได้เลยครับของเรามีจำนวนจำกัด เป็นที่ต้องการของคนมากขึ้นนะครับ แล้วที่ลืมไม่ได้ก็คือ ขอขอบคุณ หน่วยงานสสสที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมาโดยตลอด ไม่ไม่ก็คงจะไม่สำเร็จ โดยโดยโดยการที่ทำข้าวปลอดสารอาหารปลอดภัยตัวนี้ ผมขอขอบคุณครับ